โอเคผมทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอัศวินกันด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็มีอินเทอร์เน็ตจากเครือข่าย True Move นะครับผมมาแจกท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมมีอยู่เจ็ดรหัสนะครับผมซึ่งของผมเนี่ยผมคลิปนี้ผมเออเอาอันเก่ามาลงนะเพราะว่าแบบบางคนอ่ะเขาเป็นคนใหม่นะครับผมคนที่มาใหม่เขายังไม่ได้ชมแบบไม่ได้ดูคลิปของผมนะครับผมซึ่งผมจะเอาไว้คนที่เขายังไม่ได้นะครับผมโอเคเออเงื่อนไขก็คือต้องไม่มีเงินอยู่ในซิมนะครับผมจะต้องเป็นซิมเติมเงินโอเคไปดูเลยไปดูอันแรกนะครับผมดอกจันเก้าสามห้าดอกจันห้าสองสี่เหลี่ยมนะครับผมอันนี้เป็นเน็ตห้าร้อย เอ็ม บี นะครับผมสามสิบวันสามารถสมัครได้รัวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนเพราะเป็นอันเก่านี่แหละผมเลยเอามาให้คนใหม่นะครับผมเออถูกแล้วต่อไปอันที่สองครับผมดอกจันเก้าสามห้าดอกจันแปดทุยแปดแปดสี่เหลี่ยมนะครับผมอันนี้เป็นเออเน็ตหนึ่งปีนะครับผมสามารถเชื่อมกับ แอป วี พี เอ็น ราชาได้นะครับผมโอเคไปดูอันต่อไปกันเลยเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้านะครับผมสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นเน็ตสองกิกจำนวนสามสิบวันนะครับผมอันที่สามเป็นดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมนะครับผมโอเคช่วงนี้ร้อนเงินนะครับผมเลยต้องเอาคลิปเก่ามาลงไม่ใช่หรอกพูดเล่น <laughs> ให้สำหรับคนใหม่นะโอเคต่อไปอันดอกจันเก้าสามห้าดอกจันนะครับผมเก้าสี่เหลี่ยมก็นี่เป็นเน็ตสองกิกสามสิบวันนะครับผมโอเคดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับผมเป็นเออสองกิกจะเออสามสิบวันหรือเปล่าเออใช่นั่นแหละอ่ะมาดูกันต่อไปเลยครับผมดอกจันเก้าสามห้านะครับผมเป็นดอกจันสามสี่เหลี่ยมนะครับผมวันนี้เป็นเน็ตสองกิกเจ็ดวันนะครับผมโอเคก็อาจจะแบบใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะซึ่งถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าให้เราเนี่ยเชื่อมต่อกับแอป วี พี เอ็น นะครับผมถ้าเกิดมันใช้งานไม่ได้นะโอเคไปดูกันต่อไปเลยผมดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมนะครับผมอันนี้เป็นเน็ตสองกิกสามสิบวันนะครับผมโอเคไปดูอันสุดท้ายกันเลยนะอันนี้เป็นผมก็ลงแบบเกือบทุกคลิปนะครับผมอันนี้เป็นดอกจันเห็นดอกจันห้านะผมห้ากิกห้าวันนะผมซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ก็เหมือนเดิมครับผมเชื่อมต่อกับแอป วี พี เอ็น ราชาได้เลยนะซึ่งอันสุดท้ายเนี่ยผมลงมาบ่อยมากเพราะว่ามันก็วนๆเวียนๆอยู่แถวนี้นะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามให้ช่องผมด้วยละกันนะผมคืนนี้เออประมาณสามทุ่มนะครับผมเออ Free Fire เนี่ยมันจะเปิด เปิดอะไรเปิดเซิร์ฟเดี๋ยวผมจะเข้าทำการเออไปเล่นนะครับผมแล้วก็รีวิว Free Fire Max ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้เจอกัน นะครับผมอาจจะลงคลิปเป็นพรุ่งนี้เลยก็ได้นะครับผมซึ่ง ไว้ ฝากติดตามไว้เลยนะครับผมโอเค